ฝันว่าเจ้าของน่ะหามกะโหลงพาหมู่บ้านเขาไปเลย
อ่า
ฝันว่าเจ้าของน่ะหามกะโหลงพาหมู่บ้านเขาไป
อ่า
โอ
เลย
พาบ้านเลย
้
พาบ้านเขาไปเลยเราก็ไปเอากะโหลงนั่นน่ะไปบ้าน
ปาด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  อืม
ร้านค้า
อ่า
ที่อยู่กลางบ้านเนาะ
โอ้โห
เอากะโหลงไปเฮียนเพิ่นเพิ่นก็เปิดฝาโลงเองพร้อม
โอ้ ป้าดโถ
โอ้โห
ศพข้างในน่ะมีศพพร้อมเด้ศพ
ป้าด
อืม
ผู้หญิงเฒ่าเฒ่า
เหม็นบ่
บ่ส่งกลิ่นแต่ว่ามื่นตา
อืม
มื่นตา
เอ้า คนตายแล้วแต่ว่ายังเมื่อนตายอยู่
เขาเจ้าเปิดกะโหลง
ฮะ
เปิดกะโหลงในฝันนะ
อืม
อ่า
เจ้าของหามไปแล้วบัดนี้เพิ่นเปิดกะโหลง เหมือนเพิ่นจะเป็นญาติกันในฝันนะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าไปดีเด้อแม่เด้อเพิ่นก็เลยเอามือลูบตาปิดลงแหม
โอ
โอ้
แบบว่า
้
เปิดแล้วตาเพิ่นนี่มืนจั่งซี้เลย
โอ้ คือคล้ายว่าเพิ่นบ่ลืมหยังจักอย่างเนี่ย
แม่น
อืมจนได้เอามือลูบลง
เอาตายตาบ่หลับ
เอามือ
อืมเออเออแม่นละตาย
ประมาณนั้น
โอ้โธ่
ตายตาบ่หลับ
อ้าวพี่น้องสวัสดีน้องการครับผมอ้าวมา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 ตามพี่น้อง
อืม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม เออ
นำหากันมาเลยซึ่ง
เออ
อ่า
<laughs> ตอนนี้หาตัวยากเนี่ยจ้ะ
เออเออ
เออ ช่วงนี้หา
<laughs> หมุนอยู่
อืม
ตัวยาก
ทุกหม่อง
เออต้องมาจอบอยู่
อืม
ค่อยได้บ่จอบบ่ได้เด้
จักหน่อยให้กี่ยากคักพี่น้อง
เออ เออ
แม่น
สามตัวแตกเลย
เออ สามตัวแตกจักหน่อยนี่
เออ
บ่เคยฝันนักเทียเลยแม่นบ่
เออ
บ่จ้ะบ่เคยฝันแบบว่าหามกะโหลงเข้าหมู่บ้านบ่เคยฝัน เขาแบบว่าฝันเห็นคนตายจั่งซี้
เออ
อ่า
เป็นผู้หญิงผู้ชายจั่งซี้เขาก็ยังว่าตีเลขได้
อ
เออ
เราอะตีเป็น40
ื ม
60 50อิหยังไป
อืม
อ่า
เออ
เขาฝันเห็นคนตายนี่ตีตั้งแต่หลักศูนย์ขึ้นมาเลยฮอดหลักเก้า
โอ้
อ่า
เจ้าของผู้เดียวติลูกแบกกะโลกนี่
แบกกับหลานชาย
แบกกับหลาน
โอ้แบกโลงศพ
เจ้าของแบกข้างหลัง
เออ
หลานโจมข้างหน้าพากันแบกไป
เออ
แบกใส่บ่า
อ่า
เออแบกใส่บ้านไปเลย
หลานก็ตัวน้อยน้อยนะแต่
เออเออ
อ่า
ว่าโลงนี่เสมอเลย
โอ
โอ
กับเจ้าของ
้
้
โอ้
แบกไปพู้นล่ะร้านค้า
อืม
แบกไปร้านค้าแม่ยวลีเนาะ
โอ
อ่า
้
แบบว่า แบกไปปึ๊บก็เอากะโหลงตั้งลงเพิ่นบอกว่าให้เอาตั้งลงนี่ล่ะหล่าว่าซั้น
อืม อ๋อ
อ่า
ตั้งลงนี่เพิ่นก็เปิดฝาโลงศพบ่หลับตาศพ
อ่า
เออ
มืนตา
อ่า
เออ
เพิ่นก็เลยเว้าอิหยังนี่ล่ะไปดีเด้อแม่เด้ออิหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยลู
อ่า
โอ
บ้ตาเพิ่นลงเพิ่นก็เลยลงเพิ่นก็เลยปิดฝาเพิ่นเลยให้โจมไปไว้ข้างบ้าน
เออ
โอ
อ๋อ
ข้างบ้านเพิ่นคือแบบกะโหลกนี่บ่เอาหนีเอาไว้ข้างเรือน
้ อ่า โอ
อืม
คือแบบตรงนี้จะเป็นครัวตรง
้
เออ
อ่า
นี้จะเป็นโถงทางเดินนะ
อืมอืม
อ่า
เพิ่นเลยบอกเอาไปตั้งไว้นี่
โอ
อืม้
บัดทีนี้ก็เลยเอาไปตั้งไว้ให้เพิ่น
อืม
ก็เลยมาถามน้าสาวผู้ที่เพิ่นเป็นกรรมการหมู่บ้านว่าบ้านเลขที่เพิ่นอิหยัง
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยบอก200
โอ้
บัดนี้ถาม คนเคยตีเลขให้เพิ่นก็บอกว่า 40 044เลาเลยว่าจั่งซี้
โอ้ โอ้
404 440อิหยังก็ได้เพิ่นว่าจั่ง
โอ
โอ
ซี้
้
้
ก็เลยเอ้า42นำเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
เออ
เพิ่นบอกจั่งซี้นะ
โอ
เออเออ
มันก็อยู่ในวงเดียวกันคือแบบ
้ อื
เออเออ
คัน 40บ้านเลขที่ก็200จั่งซี้
ม อ
เออเออ
มันก็ต้องเป็น 420อิหยังจั่ง
ืม
โอ
ซี้นะ
อ้
เพิ่นก็เลยบอก
ื
420
ให้เอานำเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ม อืม
อืม ก่อนว่า420ว่าติ
420 044อิหยังที่เพิ่นเว้าไปนะ
อืม เออเอ้าบัดต่องวดนี่ฝันจังไดก็ลืม
อันต่องวดนี่ฝันว่าเด็กน้อยเพิ่นตาย เพิ่นตายแล้วบัดนี้เขาเจ้าเอา มันตายแล้วฟื้นแหละ
เออ
แบบฝังบ่ใส่โลง บ่ใส่กะโหลงฝังเอาหัวเพิ่นจุ่มลงไปในหลุมแล้วเพิ่นถมแล้วแต่ว่าขาน้องบ่ยอมเอาลงขาน้องบัดแข็งซี้ขึ้น
เออ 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 โอ้
ก็เลยดึงขาน้องขึ้นมาน้องก็เว้าแวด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 อยู่แต่ว่าหน้านี่แข็งอยู่
โอ้
ก็เลยจูงแขนเพิ่นแล่นไปบ้านแบบว่าดีใจว่าน้องฟื้นจั่งซี้นะ
เออเออเออ
เลยจูงแขนแล่นไปบ้านจูงไปปุ๊บ หน้าน้องบัดเปลี่ยนสีจากสีขาว
อืม
สีขาวซีดๆแข็งๆเพิ่นก็เป็นสีชมพูอ่องลอง
โอ
เลย้แล่นเอาเข้าไปให้แม่มัน
อืม
บัดนี้ อยู่หั้นก็มีแต่ผู้หญิงกับผู้เฒ่า
เออเออ
ผู้เฒ่าประมาณสามคนแล้วก็แม่น้องเป็นวัยรุ่น
อืม อืม
รุ่นราวคราวเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยเอาไปให้เขาเจ้าก็เลยกอดเอา
อืม อืม
ก็เลยว่าเอ้า ก็บ่เคยตีเนาะก็เลยว่า
อืม
เด็กน้อยมันยกขาขึ้นมันเป็นห้าอยู่แล้วก็เลยว่า
เออ เออ
ผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าผู้หญิงก็เป็นสี่ก็เลยว่า594เนาะ
อ่ะ
โอ
รอบนั้น
้
อ๋อชุด
หากับ
บัดนี้ก็เลยมา
ของว่า
เออ
ฝัน
594
เออหากับเสียสี่มา
อันนี้ล่ะแบกกะโหลง
อืม
แบกกะโหลงต่อ
อ่ะ
หนูบอกพ่อหลังอันนี้3มื้อเนาะ
เออ
อ่ะ
ก็มาฝันเลย
อื
โอ
ม
ฝัน้ก่อนวันพระ
อ๋ออืม
ฝันประมาณวันศุกร์
อืมอืม
ก็เลยว่า เอ้า คือมาฝันว่าแบกกะโหลงจั่งซี้เนาะบ่เคยฝันจักเที่ย
เออ
อืม
มัน
อืม
ก็เลยถามเขาเจ้า บอกให้เขาเจ้าฟังเขาเจ้าว่าบ่แม่นเลขมึงเข้าบ่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม เอออืม
อืม
เลขมึงเข้าแล้วมึงฝันดีตั่วนี้ฝันว่าหามกะโหลงเข้าบ้านว่าซั้น
อื
อืม
หนูบ่
ม
อืม
เคยฝันบ่แม่นบ้านเจ้าของเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าเป็นหมู่บ้านเจ้าของอยู่
อ
อืม
แต่ว่าฝัน
ืม
ไปขอบ้านผู้อื่น
แต่ว่าเอากะโหลงน่ะไปตั้งบ้านผู้อื่น
อืม
แบกผ้าไปเลยมันผ่า
โอ
อ่า
ศาล้ปู่แบกไปแต่พี้ล่ะ
เออ
อ่า
ผ่าศาลปู่ไปเลย
เออ
เข้าในกลางหมู่บ้านเลยจั่ง
อืม
อืม
ซี้นะ
อืม
ก็ เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอก
อืม
420กับ044เพิ่นว่า
อืม 420กับ
404 ก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บ่แน่เดะโทรศัพท์ว่าแต่
อืม 404 ก็ได้ว่าติ
แม่น
อืม
อืม
เอาผู้ตายรู้จักเพิ่นบ่ บ่เคยเห็นอ่ะ
โอ้บ่เคยเห็นหน้า
โอ
บ่รู้จัก
้
แต่ว่าผอม เป็นผู้เฒ่า
แต่ว่าเอา
เลา
ไปไว้บ้านเลขที่200
แม่น
อืม
เอาไปไว้บ้านเลขที่200
อ่า
อืม
เจ้าของก็บ่รู้จักบ้านเลขที่เพิ่นว่าบ้านเลขที่เท่าใดดอกก็เลยถามน้า
อ่า ครับ
เพิ่นเป็นกรรมการหมู่บ้านเนาะ
อ่า
อืม
ก็เลยถามว่าบ้านเลขที่ยายวลีบ้านเลขที่เท่าใดหลังร้านค้าเด้อบ่แม่นหลังอื่นเด้อ
อืม อ่า
อืม
เพิ่นเลยบอก200
โอ
น้าเลย้บอกก็เลย
อ่า
ฮ้วย200มันต้องเป็น420ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อ่า
อืม
บัดนี้ถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ตีให้ก็ตรงกัน
อืม
อืม
20 40ต้องมีมาแล้วแหมเนาะ
อ่า
อืม
42หมู่นี้ <laughs> ต้องมาแหละเขาเจ้าว่า
อืม แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าบ่เคยฝัน
อ่า
อืม
หามกันกับหลานชายเนาะ
เออ เด็กหน่อย เด็กหน่อยก็เป็นสองอยู่แล้ว
อืม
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 200 402บ่
อ่า
เออ420
อ้าวเพิ่นสิคัดสามตัวแตกอยู่เนี่ยอ้าวเพราะว่าฝันดีเด้
เด้เอออืม เออฝันดีแล้ว
อืม
อืม
549บ่
ต่องวด549
549 ต่องวด
อ่า อ่า
แล้วก็098
เก้า
098นี่ของบักน้อยน้อย
ของหมอน้อยๆบอก
อ่า 098 ลูกชายเพิ่น
เออ เออลูกชายบอก
อ่า
อืม
โอ้ เอา240ตัวเนี่ย
สามตัวแตกนี่หาบ่พอเลยบ่เท่าไหร่
อ่า
เมียนหาบ่
จะสิพ้อกันไว้
เออกันสามตัวแตกนี่จักสิหาใช้เด้อบาทนี่เด้อ อืม
แต่ว่านี่ก็ยังยากอยู่อ้าว
ครับผม
ฟังเอาพี่น้อง
อ่า
พิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม กะตีเอาน้ำเนาะครับเนาะ
อ่า
กะตีให้บ่มักกะเฮากะตีเอาทีนึงกะตัดสองตัวให้ก็มี40 42กับ20
มีตัวมัก
ตัวมักบ่
อืม
มีตัวมัก
ตัวมัก42
โอ
ตัวมัก 42เอ้าบัดวง้ผิดคนละตัวละบาท
42 อ้าวโอ้
อ่า <laughs> อ่า
นี่ เออ เอาว่ายัง
ตัวมัก
มักส่วน
มีอยู่
42 42
อ่า
ตัวเพิ่น
เออ
40
42
ยังมีโอกาสหลายมืออยู่
เน้นเน้น
อื
อืมครับผมเนาะ
ม
ก็จะว่า42นี่คือแบบมันหามกะโลงเนาะ
อืม
อ่า
เออ
หาบกะโลงเข้าไป
เออ
ก็เลยว่า42
FC ครับผม
เพราะหามสองคน
เออ
อืม
แบกไปสองคนกับหลาน
มันผู้น้อยแล้วผู้หนึงนี่แล้ว
แม่นผู้น้อย
ผู้น้อยย่างออกหน้า
แล้วผู้ใหญ่ย่างนำก้น
ไปบ้านเลขที่ 200ไปบ้านเลขที่200นี่ มันก็มีแล้วสองเลย
อืม
สี่นี่คนตายมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืม
40 42 20ครับ
40 42
FC ครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่า
คือต่องวด098นี่เด็กน้อยบอกเลยครับเด้อ
อืม
ลูกไส้หมอบอกสึกสามตัวนั่นละ
อืม
มือนั่นแตกตัวไหนแตกลูกว่าสันว่าหาแตกว่าสันว่า <laughs> หาแตกก็เลยไปหาซีเก่าน้ำครับอยู่ซีครับผม
อ่า
สุขๆกันมันครับผม
นะ ฟังทุกท่านครับ